สามพัน บาทบำนาญประชาชนนี่คือเงินสร้างชาติ ลดภาระค่ารักษาพยาบาลปีเป็นแสนล้าน แค่นี้ก็คุ้มแล้ว ไม่หวั่นไหวค่ะ ไทยสร้างไทยเดินต่อ สามพัน บาทบำนาญประชาชนก็ไม่ใช่มาไล่กันแจกเงินคือตอนนี้เห็นมาแข่งกันใหญ่ สามพัน หมดเลย แต่เราคิดรอบคอบหมด มี principle คิดคือโชคร้ายที่คนแก่ประเทศไทยเนี่ย แก่ก่อนรวย เราจะปล่อยให้ประเทศไทยมีแต่คนแก่ที่ยากจนสุขภาพไม่ดีไม่ได้ ดูแลคนตั้งแต่เกิดจนแก่ ทั้ง สามสิบ บาท plus ที่จะมา ต่อยอดโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ในฐานะที่เป็นคนที่รับปฏิบัติมา สี่ ปีเต็มเป็นรัฐมนตรีบำนาญประชาชน สามพัน บาท หนึ่ง ให้เขามีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพ สอง ไม่ได้ให้ฟรี เราให้พร้อมกับหน้าที่ หน้าที่ก็คือ เขาต้องสร้างสุขภาพให้แข็งแรงผ่านศูนย์สุขภาพที่เราทำให้ ต้องไป reskill upskill เพื่อที่จะให้เขามีความรู้และกลับไปทำงานได้ บริษัทที่รับคนแก่ไปทำงานลดภาษีให้ ประโยชน์ประการที่สาม ลดภาระลูกหลาน ส่งเสียคุณพ่อคุณแม่ด้วยความรักความกตัญญูอีก เขาตั้งตัวไม่ได้หรอก แต่ว่าถ้าพ่อเขาได้ สามพัน แม่ได้ สามพัน เขาตั้งตัวได้นะคะ ประโยชน์สุดท้าย นี่คือเงินสร้างชาติ ก็คือมันไม่หายไปไหนเลยนะ สามพัน บาทพอลงไปสู่รากหญ้าสู่ประชาชนคนยากจนเนี่ย ก็ใช้หมดนะคะ พอเขาใช้หมดเนี่ย มันจะเข้าทฤษฎีของ ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็คือ multiply effect สามรอบ มันจะทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชนเนี่ย ทุกเดือนจะมีกำลังซื้อเข้าไปใหม่ หนึ่งตำบลเนี่ยมีคนแก่ประมาณ สองพัน คนขึ้นไป มันจะมีเงินที่เป็นกำลังซื้อใหม่เติมเข้าไปในชุมชนในหมู่บ้านเนี่ย แต่ละตำบลเนี่ย ตำบลละ หกล้านถึงสิบล้านทุกเดือน